นิววงศกรโพสต์คลิปแอบถ่ายหวานใจ เป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยสำหรับคู่ของพระเอกนิววงศกร และนางเอกสาวนาวทิสานาถเพราะคู่นี้คบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีแล้ว แถมยังวางตัวดีมากเพราะไม่เคยมีข่าวเสียหายหรือข่าวด้านลบออกมาเลย และแม้ว่าจะไม่ได้หวานหรือหวือหวาเหมือนกับคู่อื่นๆ แต่ก็มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดนิวก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักให้ได้ติดตามกันด้วย นั่นก็คือคลิปแอบถ่ายบนรถของนาว โดยหลังจากที่ขึ้นรถแล้วก็อินกับเพลงหนักมาก จนทั้งร้องและเต้นตลอดทาง เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ไปชมภาพกันเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมทุกวันตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ขับรถไปได้ดู contemporary dance ชุดใหญ่ อันนี้เขาไม่ได้รู้ตัวนะครับ หลังๆมาเขาโดนถ่ายคลิปแกล้งบ่อย เลยเริ่มระวังตัว ว่าจะโดนแอบถ่ายคลิปแกล้งอีก แต่ก็อย่างว่าเราก็หาทางจนได้ รอจังหวะเหมาะๆถ้าผมหายไปเกิน 3 วัน ออกตามหาด้วยนะ #ตัวตึงดอนเมืองทำเอาเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า น้องไม่เหนื่อยหรอ ไม่ง่วงดีนะ น่ารัก น้องน่ารักอะงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลย ซึ่งหลายคนก็แซวเลยว่าน้องไม่เหนื่อยเลยหรอ เพราะหลังจากที่ขึ้นรถแล้วก็ร้องเพลงทั้งเต้นไม่หยุดแบบนี้แหมเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องรอถามเจ้าตัวแล้วล่ะ ว่าเอาพลังมาจากไหนถึงได้สามารถร้องและเต้นขนาดนี้ เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คงอยากจะเป็นกำลังใจให้คนขับรถด้วยนั่นแหละ